เดี๋ยว เดี๋ยว มีอะไรเขียนบอกเลยเดี๋ยว มีอะไรเขียนบอกเลยเดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวเราชิมพร้อมกันเลยนะฮะเพื่อนๆ นี่เขาบอกว่าตัวนี้ของดีต้องลองชิมให้ได้เลยนะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับอาต๋องยุแยงนะฮะกับออโต้ยุแยงนะฮะ วันนี้น้องออโต้น้องชายอาต๋องนะฮะ เขาอยากกินขนมตักจาก TikTok นะฮะ
อืม
แต่ที่รู้ว่าเขาตักอะแต่ว่าเป็นขนมจากประเทศจีนนะเพื่อนๆเนี่ย
อืม
โห สั่งมา2 กล่องนะแต่ที่เราหยิบมาเลือกมาแบบที่มันต่างๆกันนะฮะ อันนี้แปลกมากนะออโต้เคยชิมไหมยัง นะฮะ เหมือนขนมแบบเป็นไข่ดาวฮะ
อืม
เขาจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะฮะอะไรเนี่ย Pop Candy Pop Candy เป็นไข่ดาวนะฮะมีขนมไข่ดาว
เหมือนเยลลี่เลยนะ
แล้วไอ้นี่ก็ภาษาจีนเลย อ่านว่าอะไรเนี่ยยำปักเสาเนี่ย
เอาก็มา
อันนี้อ่านว่าไข่ดาวเดี๋ยวเราผมมีหลายอย่างเลยเนี่ย ไอ้นี่ก็เหมือนแบบ ธัญพืชรสดมปะวะ นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะให้ออโต้ชิมนะฮะกับอาต๋องยุแยงนะฮะชิมกันไอ้นี่เหลืองๆนี่คืออะไรไม่รู้นะเดี๋ยวจะลองชิมพร้อมๆกันนะฮะ
อันนี้ทีเด็ดเลย
ทีเด็ดเลยเหรออันเนี้ยสีทองทองเนี่ยนะ
ทีเด็ดเลยทีเด็ดเลย
เป็นยังไงวะไอ้นี่ล่ะฟุตทาซี มันเหมือนเป็นแบบเคลือบน้ำตาลนะเพื่อน เคลือบน้ำตาล ข้างในเหมือนจะเป็นบ๊วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองชิมไปพร้อมๆกันนะฮะออโต้ลองชิมดิโอ้โหมีหลายอย่างมากเลยนะฮะ
อ๋อ
หลายอย่างมากนะฮะ
อร่อย
นี่ไอ้นี่แบบ อ่านว่าฉงโหฉี <laughs> มันหน้าตาเป็นแบบมะม่วงอะฮะเพื่อนๆมะม่วง เป็นมะม่วงเดี๋ยวเราจะลองชิมนะฮะโต้ตัดเลย
อ๋อ
ลองนี่ขนมไข่ดาวดิให้ออโต้ชิมนะฮะน้องชายคนเล็ก ตัดเลยตัดให้เพื่อนเห็นด้วยนี่มุมนี้เลยครับ
อืม อืม
ตัดสิ ชิมดิ ผมให้เพื่อนดูก่อนนี้หน้าตาดูนะฮะ
อ่ะ
โอ้โหมันจะห่อหุ้มมาอย่างนี้เลยนะ
หน้าตาโคตรเหมือนขนมเด็กมาก
เป็นเหมือนกระทะ
รสชาติผมบอก
ลองชิมโต้ลองชิมแล้วลองบอกเพื่อนๆนี้รสชาติเป็นไง
อืม
มันไม่ใช่มีแต่ไข่ขนมนะฮะมันมีอะไรข้างในด้วยเนี่ยนะเป็นผงๆฮะ เหมือนจะให้โรยหน้าป่ะโรยหน้าด้วยนี่ป่ะ
ไม่
ดูทรงแล้วนะ
ไม่ไม่ใช่
เอาใส่ข้างล่างก่อน
ใส่ข้างล่าง
อ๋อใส่ข้างล่างอ่ะอ๋อเขามีวิธีกินข้างซองให้เทนี่ลงก่อนเพื่อนๆนี่เทตรงนี้
เทลงก่อน
เทลงไป
เริ่มมีน้ำ
โดด
แตก
เชี่ยน้ำแตกน้ำอะไรวะ
นั่นแหละ
คุณงุนไหม
ใส่ลงไป
คุณไหม
เป็นวุ้นหรือเปล่า
เป็นวุ้น
ทุกคนอยากกินเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเสียงแตกๆอะเหมือนมันแบบ
ให้มันมีอารมณ์แบบทอด
อืม
เสียงเหมือนทอดเพื่อนๆเสียงมันแบบ
เสียงแบบอารมณ์ทอดไข่
ได้ยินไหม เพื่อนๆ มันจะเสียงดังแตกๆอะเหมือนแบบไข่ร้อนๆอะแซ่ๆอะ โต้ชิมดิ
อ๋อผม
เงื้มเลยเข้าปากเลยครับ
ผมต้องปรับตัวอีกเยอะ
โอ้โห
อืม
ไงความรู้สึกรสชาติอยากกินไม่เหลือสั่งมาขนมตักจาก TikTok อ่ะจากประเทศจีนขนม
หวานหรือจืดปะเริ่มปะเริ่ม
รสชาติเป็นไง
เจิด
จืดเหรอ
อืม
แสดงว่า อันนี้
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านไง
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะฟ้องเรานะ
จริง
<laughs> แต่อ้าวไม่เป็นไรไม่ว่ากันใครชอบอาจจะถูกปากคนอื่นๆนะฮะแต่สำหรับโอโต้บอกไม่ถูกใจฮะ อันนี้รออันนี้ดิ นี่ดีกว่า
โอ้โหนะ
ขนมมะม่วง หน้าตาเป็นมะม่วงนะ อันนี้ชื่อว่าหวังเฉานะฮะ <laughs> มั่วตลอด
ไม่เข้าใจ
มั่วตลอดอาต๋องยุแยงเนี่ยเอาแกะเลยครับวันนี้วันว่างนะฮะไม่ได้ไปถ่ายคลิปที่ไหนฮะเลยชวนน้องชายมาถ่ายคลิปอันนี้เดี๋ยว อาต๋องลองเองเลย
อืม
เฮ้ยกลิ่นมะม่วงเตะจมูกมาก เตะจมูกมากลิ่นแรกเลยดมนี่นะ กลิ่นมะม่วงชัดๆเลยอ่ะ เหมือนมะม่วงแถวหลังบ้านเรา
โอ้โหหลังบ้านก็มา
มะม่วงสุกๆอ่ะ เดี๋ยวชิมเลย อันนี้ได้ว่ะหวานหวานมาก่อนแบบแรกเลย
เอารีบเลย
เบาหวานขึ้น
นี่คือการ acting ครับ
หวานเจี๊ยบอันนี้ได้อันนี้ได้ขนมมะม่วงที่ได้ โต้ลองนี้ดิ
อืม
นี่อย่าให้เอาโต้ลองนะฮะ ดูหน้าเป็น ธัญพืชนะฮะ ธัญพืชเป็นเหมือน
เป็นแท่งเป็นแท่ง
ขนมปี๊บ
แท่งด่วน
ขนมปี๊บเอาส่งให้เขาดูหน่อย
โอเคอันเนี้ย
เห็นไหมเหมือนขนมอะไรอ่ะเรียกอะไรอ่ะขนมปี๊บเมื่อก่อนอ่ะ
อืม
โอเคเลยใช่ไหม
อันนี้ผ่านไหม
อืม ผ่าน
อันนี้ผ่านนะเพื่อนๆอันนี้ผ่านโต้บอกผ่านนะฮะอันนี้เหมือนแบบธัญพืชแบบคล้ายๆถั่วตัด รสนมป่ะถ้าเดาไม่ผิดนะดูจากรูปลักษณ์ภายนอกนะ ชิมเลยฮะนี่ฮะหน้าตาของเขาเนี่ยเหมือนแบบ เป็นแบบ มันดูไม่ออกนะเพื่อนๆแต่กลิ่นนมมาก่อนเลยนะกลิ่นนมมาเลยอะเตะเตะเตะจมูกเลย
อันนี้จริง
รู้สึกเหมือนว่ามันจะยมๆนะถ้าภาษาเหนือเรียกยมๆจะหวานน้อยๆแต่ก็โอเคอะ
แต่มันจะเหนียวนิด
ออกเหนียวๆหน่อยๆ ความมันมา ความหอมของนมมานิดๆตัวนี้นะ ถือว่าถ้าเต็ม10ให้ครับ6ถ้าอันนี้โต้ถ้าเต็ม10โต้ให้เท่าไหร่เมื่อกี้ที่ว่าชิมเลยเนี่ย
ถ้าเรื่องความอร่อยก็10 เต็ม 10นั่นแหละ
อันนี้นะ
เออ
อันนี้ออโต้ให้10เต็ม10นะฮะ
อันนี้เรื่องจริง
โอเคเดี๋ยวว่าอันนี้ผ่าน อันนี้ก็6เต็ม10อันนี้ว่าอันเด็ดเลยเหรออันเนี้ย
เด็ดเลย
เดี๋ยวเรา
<laughs>
เอาไว้อัน
เบาหวานขึ้น
คนละอัน
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราให้เราจะเอาลองชิมอันท้ายนะฮะเรามีเยอะแยะเลยเพื่อนๆ
คนละอัน
เต็มเลย
สีทองเน้นๆ
เราจะชิมอันท้าย
อันนี้แยก ป๊อปคอร์นแยก
เฮ้ยอันนี้เป็นห่อเหมือนลูกอมนะ แต่เป็นเหมือนแบบเป็นมะม่วง เดี๋ยวให้เอา
เป็นลูกพีชเป็น
ลูกพีช
เออ
ลูกพีชนะเพื่อนๆ อ่านว่า ชิชิมารุ <laughs> มั่วอีกแล้ว
ยิ่งเหมือนญี่ปุ่นใหญ่อีก
นะเดี๋ยวโต้ชิมนะเอาโต้ชิมหน้าตาเป็นอย่างนี้เพื่อนๆเห็นไหมเหมือนเยลลี่อ่ะ แต่กลิ่นบ๊วยมาเลยอ่ะ กลิ่นบ๊วยมาเลยครับชิมครับ เป็นไงครับ
โอไหม
พูดกับเพื่อนหน่อย
โอไหม
ไม่โอ
ไม่โอ ถ้าเต็ม10ให้เต็ม10ให้เท่าไหร่
ศูนย์
ให้สูตรเลยเหรอเฮ้ยมันห่วยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออไม่ชอบ
เฮ้ยใส่ร้ายเขาเปล่า
ไม่ได้ใส่อะไรจริง
อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบนะเพื่อนบางคนก็อาจจะชอบก็ได้นะแต่ออโต้เขาไม่ค่อยกินผักนะ
ๆอ้าวว้าวว้าว
เดี๋ยวเราต้องให้เขาฝึกเขากินนะฮะรอนี้ดีกว่า ข้างในเป็นบ๊วยนะฮะเคลือบด้วยน้ำตาล ดูทรงแล้วนี่น่ากินนะโต้ลองชิมดิ
แปลกๆที่ว่าเป็นห่อห่อ
ข้างใน เป็นบ๊วยเคลือบด้วยน้ำเชื่อม โต้ลองชิมฮะ
อืมกิ้ว
เห็น อยากกินดีนะไงเขาสั่งมาเขาเองเลยนะ TikTok อ่ะขนมตักอ่ะจากประเทศจีน
ชิมนะครับ
ชิมเลยครับ เป็นไง เต็ม10ให้เท่าไหร่
อืมสาม
3 ให้3ใช่ไหม
อืม
อันนี้เดี๋ยวพ
บ่วกเขาจะต่างไง
อลองอันนี้ เหมือนจะเป็นแบบ ขนมนมนะแต่เราไม่รู้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกเขาไม่มีอะไรเขียนบอกเลย
เนี่ย
มีอะไรเขียนบอกเลยเดี๋ยว ขาวๆอย่างนี้เลยนะ เหมือนแป้ง
อันนี้คือ the best อันนี้ชอบ
เดี๋ยวลองนะฮะ ถ้าเต็ม10จะให้เท่าไหร่นะฮะ
อันนี้ออโต้ชอบ
เหมือนเยลลี่ครับ หวานนำมาตามด้วยรสนม หนุบหนุบเหมือนเคี้ยวเยลลี่ครับ
อืม
อันนี้ให้เต็ม10เลยครับ
บอกแล้วว่านี่คือ the best
อันนี้เต็ม 10เลย เต็ม10นะฮะนี่อันนี้ของไทยแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห ก๊อปมันเน้นเน้น
คล้ายๆ
คล้ายๆของไทยนะฮะ
คล้าย
เหมือนเน้นเน้นบอกเลยทุกคน
อันนี้เป็นแบบ เป็นรูปข้าวโพดเพื่อนๆโอ้ยขนมเยอะมาก เอาโต้ลองดิ หน้าปกเป็นรูปข้าวโพดนะฮะ
ก็เหมือนของไทยนั่นแหละ
เม็ดเป็นอย่างนี้กลมๆอย่างนี้นะฮะ กลมๆเล็กๆกลิ่นข้าวโพดมาก่อนเลยฮะโต้ลองชิม
แค่มันเล็กกว่า อืม
เต็ม10เท่าไหร่
สิบ
ฮะ
สิบเลย
เต็ม10 เลยเหรอ
อืม
เฮ้ยอันนี้แดงว่า ผ่านครับเต็ม10เลยมันเหมือนไอ้ขนมอะไรของไทยเราอะกลมๆเหมือนปะ เป็นรูอะ
นี่เป็นวงกลมใช่ไหม
แต่นี่เขาเป็นภาษาจีนนะฮะเดี๋ยวเราลองชิมกันครับ ไม่รู้ว่ากลับของถูกต้องหรือเปล่านะอ่านว่าชุเลยชี่ก่อ เห็นยังหน้าตา นี่นะฮะเป็นวงๆอย่างนี้ ชิมครับ
มันจะเป็นมิ้น
กลิ่นมิ้นท์มาก่อนเลย เป็นไงเต็ม10เท่าไหร่
ๆเย็นไหม
อันนี้ออกเย็นๆนะฮะตัวนี้ฮะเป็นมิ้นท์นะฮะเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
เก้า
ให้9
อืม
อ๋อ นี่ดีกว่าตัวเด็ดเรามาชิมตัวนี้ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราชิมพร้อมกันเลยนะฮะเพื่อนๆ เห็นเขาบอกว่าตัวนี้ของดีต้องลองชิมให้ได้เลยนะฮะเราชิมพร้อมกันเลยนะฮะ
อืม
แกะไม่ออกเลยนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยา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 
แกะไม่ออกเลยนะฮะเหนียวเหนียวเฮ้ยเริ่มต้นมาเหนียวเหนียวนะฮะ
ยายายา
แกะออกมาแล้วนะฮะ นี่ เอ้ยหน้าตาคล้ายมะม่วงกวนเลยว่ะเดี๋ยวเราชิมพร้อมกันเลยนะฮะออโต้กับอาตองนะฮะ
อ่ะ
กลิ่นเหมือนแบบ กลิ่นแบบต้องดมนี่กลิ่นเหมือนอะไร มันบอกไม่ถูกอะเนาะใส่ปาก
กึ่งบ๊วย
ต้องใส่ปากอย่างเดียวนะฮะลองพร้อมกัน
เลย
มา
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เด็ดไหม
เดี๋ยว
ดีแหละกูเปิดก่อน
เหมือนอะไร
นี่ขนมเหรอ
ไม่ใช่ขนมแล้วล่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
ได้มาเยอะด้วย
ไอเนี้ย
เหมือนขิง
เหมือนขิงอ่ะ
ไม่ก็ได้
ทำ
ออกเผ็ดเผ็ด
ขนมคำมาจากขิง
ผมว่าขนมขิงนะเพื่อนๆ
ไม่ได้อะ
ถ้าใครชอบ
แปลกแปลกมากเอาขิงมาทำ
กินขิงนี่ใช่เลย เข้าปากคำแรก
ไม่ได้อะ ไม่โอเคจริงๆอะ
หวานมา ตามมาด้วยรสเผ็ด เผ็ดหน่อยๆที่ลิ้นเรา
ไอ้นี่
ช้าๆที่ลิ้นเรา
นบ <laughs> ทันที
แต่ถ้าเต็ม10 ก็
พ่ออยากกินเลย
The best
เต็ม10ให้สัก5กันเพราะว่ามีความเผ็ด เข้ามา
ผิดตรงไหน
เผ็ดๆหวานๆอ่ะหวานมาก่อนเลยนะ
คนชอบกินขิงจะชอบ
ถ้าใครชอบกินขิงนี่ฮะอาจจะให้เต็ม10เลยนะแต่อาต๋องไม่ค่อยชอบขิงเท่าไหร่
เหมือนกันเลย
เอาล่ะเพื่อนมันเยอะแยะมากเลยฮะ เอาล่ะ EP นี้เราก็ไม่มีอะไรมากเนาะ
<laughs> อืม
อาต๋องกับออโต้ก็ มารีวิวออโต้เขาอยากรีวิวไงฝึกน้องเขาก็วันนี้ออโต้สั่งเองนะจาก
อืม
TikTok ขนมตับหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขนะฮะ
See you again. Bye bye.
กดติดตามกด
<laughs>
อย่าลืมนะฮะกดติดตามช่องอาต๋องยุแยงนะฮะบ๊ายบายครับโชคดีมีตังค์ครับไม่เจ็บไม่จนจากอาต๋องยุแยงนะครับบ๊ายบาย ครับ